สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะกลับมาอยู่กับน้องเหมียวเซียวมีคนดีคนเดิมกันอีกแล้วนะทุกคนนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Fishing God จากค่าย spadegaming กันเหมือนเคยเลยนะจ๊ะ พกทุนเข้ามา 700 บาทนะทุกคนวันนี้ ไปที่ bet 1 บาทก่อนเลยละกันเริ่มต้นนะ โอ้โห มาถึงก็ยิงปลาตัวใหญ่กันเลย เหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคน ปลาตัวใหญ่ปลาตัวกลางแล้วก็ปลาโบนัสเน้นๆนะทุกคนนะ โอ้ยมังกรทองยังไม่แตก แตกยากอยู่นะ อ้าวราชามังกรจะมาแล้วหรือว่าตาเท่าที่เราชอบเรียกแล้วกันเนาะโอ้ยกระเป๋าสมบัติทองเปิดมาโอ้โห50 บาทโอเค ถือว่าได้เรื่องอยู่50 บาท สะสมกันไปนะทุกคนนะยิงกันไปต่อเรื่อยๆเลยโอ้โหมังกรทองไม่แตกเลย ไม่เป็นไรไปยิงตาเท่ากันต่อตาเท่ารัวหน่อยรัวกว่านี้รัวกว่านี้ได้ไหม โอ้ยไม่ค่อยมาเลย เฮ้ยมาแล้ว เอาอีก เอาอีกได้ไหม อีกสักนิด รัวอีกโอ้โห ยัง เพิ่งเริ่มต้นนะยังไม่ค่อยรัวนะไม่เป็นไรไปก่อน เดี๋ยวกลับมาใหม่อีกหนึ่งรอบตาเท่าขอรัวกว่านี้นะ ยิงกันไปเรื่อยๆทุกคนปลาตัวกลางปลาตัวใหญ่ปลาโบนัสนะจ๊ะเก็บมาให้หมดเก็บตัวไหนได้เก็บให้หมดนะทุกคนโอ้โหกระเป๋าสมบัติ รอบนี้ โอ้โห10 บาท ทำไมมันได้น้อยลงวะเนี่ย ไปต่อเลยไปต่อเนื่องกันเลยอุ้ยได้มา65 บาทสวยมากปลาตัวกลางปลาตัวใหญ่ของเราจะได้เท่าไหร่โอ้ยมังกรทองมาพอดีมังกรทองแตกมารอบนึงเร็วโอ้โหโดนแย่ง เสียดายว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้ามันมาใหม่ ยิงปลาทองกันไปก่อนปลาตัวใหญ่วานทองมาไหม ยังไม่แตก เอ้ย200 บาทโอ้ยเอาเรื่อง ให้มันสมกับเป็นปลาตัวใหญ่นะทุกคนเนาะ สวยมากสวยมาก ไปกันต่อไปกันต่อโอ้โหปลาไปไหนหมดอ้าวกระเป๋าสมบัติมา เปิดมาสวยๆโอ้โห5 บาทอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้ไม่ได้200เลยอ่ะ เราได้มังกรทองมาแล้วรอบนี้ได้ไป70 บาท สะสมกันไป โอ้แตกหน่อยเร็ว เอาหน่อยมาหน่อยราชามังกรมาแล้ว ราชามังกรมาแล้วทุกคนเน้นยิงราชามังกรกันดีกว่า รัวหน่อยรัวอีกไม่ไหม โอ้โห ทำไมตอนนี้แจกน้อยจังล่ะ ขอเยอะกว่านี้50แล้วไปอีก ไปอีก ตัวละ100นั่นแหละสวยไปอีก แจกอีกหน่อยแจกอีกหน่อย แตกรัวๆหน่อยเร็วตะเท่าเร็ว ขอตัวละ100อีก ตัวละ80ก็ได้โอ้โห มาอีก โอ้โห รัวนิดๆหน่อยๆเอง มาอีกไหม เออ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ไปต่อ โอ้โห โอ้ย ได้มา70โอ้ยปลาตัวกลางนี่แตกดีนะทุกคน โอ้โห ได้เยอะด้วยนะปลาตัวกลางนะ อ้าว 200มาแล้ว โอ้โห กว่าจะได้ เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ มังกรทอง200อีกไหม200อีกหรือเปล่า โอ้โห ยังไม่แตก โอ้ย อด เอาได้มาอีก40มังกรทอง อุ้ยอุ้ย888 บาท ป๊อด อะไรเบอร์นั้นอ่ะ โอ้โห สุดยอดทุกคน มังกรทอง โอ้โห โบนัสแตกนะทุกคนนะ อุ้ย โอเคอะไว้เจอกันใหม่ EP หน้าละกันเนาะทุกคน วันนี้โบนัสแตกกันมาฉ่ำๆนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามคลิปนี้เป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะทุกคนนะ วันนี้เหมียวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า